大家好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับเราซือบิวอีกแล้วนะคะ กับวิชาจงเหวินก็คือภาษาจีนนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นบทใหม่นะคะ วันนี้เรามาทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันนะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์ที่ใช้ในห้องเรียนของเรานะคะอ่าพร้อมแล้ว ข้อหนึ่ง上课เข้าเรียน ข้อสอง下课เลิกเรียน ข้อสาม同学们起立นักเรียนทั้งหมดยืนขึ้น老师好สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณครู同学们起立สวัสดีนักเรียนทุกคน请坐นั่งลง谢谢老师ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ คุณครู อ่ะทีนี้เรามาดู วันนี้บทเรียนใหม่ของเราก็คือบทที่สี่นั่นเองนะคะ这是我的笔อ่า这是我的笔ก็คือ นี่คือปากกาของฉัน นักเรียนจำได้ไหมคะ เราเคยเรียนคำศัพท์บทนี้กันแล้วใช่ไหมคะ ก็คืออะไรคะ这是ก็ ก็คือ นี่คือ เจอนี่หน้านั่นหน้าไหน ยังจำได้ไหมคะที่เราซื้อเคยให้ท่องอ่าเจอก็คือนี่ชื่อก็เป็นคือใช่นั่นเองนะคะ ไปได้สามอย่าง ต่อไปคำที่สองก็คือวอวอก็คือฉัน เตอะก็คือของ สุดท้ายปี ปีจะเป็นปากการวมกันเป็น这是我的笔这是我的笔นี่คือปากกาของฉัน นักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียนควบคู่กับเราซื้อได้เลยนะคะ บทที่สี่อ่าทีนี้เรามาดูคำศัพท์บทที่สี่กัน ปี ปี 铅笔铅笔桌子桌子椅子椅子学学中文中文。
อ่าเมื่อกี้เป็นคำศัพท์อะไรคะ บทที่สี่ก็คือเจ้อชื่อวอเตอร์ปีเราเคยเรียนคำศัพท์กันแล้วนะคะอ่าต่อไปก็จะเป็นอะไรคะ เรื่องใหม่ของเราวันนี้ก็เป็นอะไรคะ รูปประโยคอ่าประโยคในภาษาจีนนั่นเองนะคะ รูปประโยคในภาษาจีนก็จะมี อะไรคะเจ้อชื่อ หน้าชื่ออ่าเจ้อชื่อก็นี่คือ หน้าชื่อก็คืออะไรคะ นั่นคือจำได้ไหมที่เราซื้อเคยท่องประจำเจอเจอนี่หน้านั่นหน้าไหนอ่าทีนี้เราเจออยู่สองคำก็คือเจอกับ หน้านั่นเองนะคะ เจอนี่หน้านั่น เป็นประโยคคำถามใช่ไหมคะอ่าทีนี้ประโยคแรก老师请你们跟老师读跟老师读ก็คือออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ อ่าประโยคแรกเขาบอกว่า这是我的笔这是我的笔นี่คือปากกาของฉัน ต่อไป那是他的书那是他的书那ก็คือนั่นชื่อก็คือทาก็คือเขาจำได้ไหมทาคำนี้เป็นเขาผู้หญิงหรือเขาผู้ชาย อ่าทาคำนี้ก็คือเขาผู้หญิง เตอะของชูก็คืออะไรคะชูก็จะเป็นหนังสือนั่นเอง那是他的书ก็คือนี่คือหนังสือของเขาอ่าต่อไป เป็นประโยคสนทนา มี A กับ B อ่าทีนี้你们跟老师读你们跟老师读อ่าฝึกออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ A อ่า A ถามว่า这是谁的桌子这是谁的桌子นี่คือโต๊ะของใครอ่า这是เหมือนเดิม谁谁คำนี้ก็คือใครนั่นเองเป็นใครจั่วจื้อจั่วจื้อก็คืออะไรคะ โต๊ะนั่นเอง โต๊ะรวมกันเป็น这是谁的桌子นี่คือโต๊ะของใคร ต่อไป B ตอบว่า这是老师的桌子这是老师的桌子อ่า这是ก็นี่คือ老师ก็คือใครคะ คุณครู เตอก็คือของจั่วจือเมื่อกี้ก็คือโต๊ะใช่ไหมคะ รวมกันเป็น 这是我的桌子นี่คือโต๊ะของคุณครู อ่า นี่คือโต๊ะของคุณครูนะคะ ต่อไป A ถามต่ออีกว่า那是你的椅子对吗那是你的椅子对吗อ่าเขาถามว่า那是นั่นคือ你的椅子你ก็คือเธอใช่ไหมคะ เธอหรือคุณ的椅子ก็คือ นั่นคือ อ่า เก้าอี้ของเธอใช่ไหม อ่า ใช่ไหมคะ ตุ้ยมา ใช่ไหม เขาบอกว่า B ตอบว่า ตุ้ย那是我的椅子ใช่ นั่นคือ อะไรคะ เก้าอี้ของฉันนั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปบทสนทนาที่สองของเรานะคะ A ถามว่า你学什么你学什么คุณเรียนอะไร B บอกว่า我学中文我学中文ฉันเรียนภาษาจีน学ก็คือเรียน什么อะไร中文ภาษาจีนนะคะ学เรียน什么อะไร中文ภาษาจีน ต่อไป A ถามต่ออีกว่า谁是你们的中文老师谁是你们的中文老师ครูภาษาจีนของคุณคือใคร谁ก็คือใครนะคะ中文老师ก็คือครูภาษาจีน中文ภาษาจีน老师คุณครูนะคะ B บอกว่า他是我们的中文老师他是我们的中文老师เขาเป็นครูภาษาจีนของพวกเรา ก็คือนี่คือครูภาษาจีนของพวกเราเป็นการแนะนำตัวครูภาษาจีนนะคะ ต่อไป A ถามต่ออีกว่า你有没有中文书你有没有中文书书ก็คือหนังสือนะคะ有ก็คือมี有没有มีหรือไม่มีนะคะ หนังสือภาษาจีน ต่อไป B ตอบว่า我有中文书我有中文书ฉันมีหนังสือภาษาจีน这是我的中文书这是我的中文书นี่คือหนังสือภาษาจีนของฉัน这是ก็คือ นี่คือนะคะ书ก็คือหนังสือ จงเหวินภาษาจีนนะคะ อ่าเหล่าชื่อก็จะเป็นอ่าเหล่าชื่อก็จะเป็นคุณครู อ่าสำหรับชิ้นงานวันนี้นะคะ เหล่าซื่อถามหนูหนึ่งข้อ เหล่าซื่อถามว่า这是什么这是什么นี่คืออะไรอ่าภาพที่เราซื้อให้มาเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปหนังสือใช่ไหมคะ ทีนี้เราซื้อถาม这是什么นี่คืออะไร หนูต้องตอบว่าอะไรคะ เนี่ย这是อะไรคะ这是ตามด้วยหนังสือ หนังสือภาษาจีน ว่ายังไงคะ หนังสือภาษาจีนก็คือ จงอะไรคะ จงเหวินใช่ไหม ใช่ไหม เราซื้อตอบถูกไหมอ่าเราซื้อตอบถูกไหมคะ ให้หนูทำเองนะคะเจ้อชื่ออะไรก็ว่าไปนะคะ ภาพนี้นะคะ จากนั้นเมื่อหนูทำเสร็จแล้วให้หนูส่งได้ที่ไลน์ที่เราซื้อให้เลยนะคะสำหรับส่งงานสำหรับปสองนะคะ เราซื้อจะได้รู้ว่าใครส่งแล้วบ้าง เราซื้อก็จะได้ติ๊กให้นะคะ อย่าลืมส่งมานะคะ เราซื้อรอตรวจอยู่นะคะสำหรับวันนี้จายเจียนค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่ค่ะ